ปกติพี่อันให้การบ้าน สามสิบ นาทีทุกวันตอนเช้าฝ้ายเดินประมาณไหนครับ
ก็จะเดินเต็มเวลาค่ะสามสิบนาที แต่ว่าจะเน้นเป็นการเดินเร็ววิ่งเหยาะ
อ่า เร็วขนาดไหนไหนเปิดให้ดูหน่อย อันนี้มันไม่ใช่เร็วนะเนี่ยอ่า
ๆก็จะวิ่งแบบเหยาะๆ
อ่าอย่างนี้ใช่ไหมฝ้ายต้องวิ่งเร็ว
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ยังได้อีกครับฝ้าย เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวจันจะมีพาฝ้ายไปกินบุฟเฟ่หนึ่งมื้อ วันไหนที่ลูกๆอยู่ พาลูกมาด้วยไปนั่ง
<laughs> กลัวพี่จะรำคาญเด็กๆ
เออ อย่าตกเครื่องนะ ห้ามตกเครื่องเด็ดขาด เด็กๆก็ไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้นเลยเออ
ก็บางคนเขาไม่ชอบเด็กพี่จันเขาไม่ชอบจริงๆนะ
บางบางคน เราไม่ชอบเด็ก
จริงๆ
แล้วทำไมฝ้ายต้องใส่แรงนะ เดี๋ยวพี่อันจะไปแล้วสักครึ่งชั่วโมงนะ เจอกัน บ๊ายบาย
โอเคค่ะ
เออ ฝ้ายผ่านการ cardio วันละ สามสิบ นาทีแล้ว ตอนนี้ฝ้ายค่อนข้างที่จะแข็งแล้ว อ่า มาด้านหน้า แล้วนั่งพักได้เลย ไหนบอกอาการสิ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
พูดไม่ออกบอกไม่ถูกค่ะ
เออให้คิดว่าที่ทำมาแล้วไม่เสียเปล่าแน่นอนนะ จะให้ทำสามสิบ วินาทีนะครับ ท่าแรกนะ ฝ้ายจะมาทำอย่างนี้ครับผม วิดพื้นท่าเตรียม มือกับหัวไหล่ต้องขนานกันครับผม อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เกร็งค้างเอาไว้เฉยๆครับ เริ่มครับไป เกร็งลำตัวไว้ ฝ้ายชอบกินอาหารอะไรมากที่สุดครับ
ชอบญี่ปุ่นนะคะเหมือนไม่อ้วนเลยแต่พอเราใช้ชีวิตจริงๆอะอาหารญี่ปุ่นมันราคาสูงเราก็จะเน้นเป็นเกาหลี
โอเคครับฝ้าย อ่า นี่เห็นไหมจะหลอกฝ้ายคุยแป๊บเดียวฝ้ายแบบว่าหายสั่นไปนิดนึงเลย <laughs> ชอบญี่ปุ่นชอบอาหารอะไรบ้าง
ชอบทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่นซาซิมิ
ไหนลองพูดชอบปลาดิบ
โหชอบมาก
list เมนูไว้ก่อน
ทำไมพี่จัน
เออ list เมนูไว้ก่อน ถ้าให้ cheat day แล้วกินพวกนี้นี่คือกินไม่อั้นเลยนะเนี่ย
ขอตัวครึ่งค่ะ
โอ้โห กินเป็นตัวเลยเหรอ สาม สอง ป้ายเวียง ฮึบ แล้วต้านลงช้าๆ ป้าย ขึ้น
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always
สาม สอง เตะ หนึ่ง ใส่ไปดิ ขาเราเองเนี่ย เออ ใส่เข้าไป โอเค หายใจก่อน หายใจลึกๆ อ่า ทำไมไม่พูดแล้วอ่ะ
บ้านอยู่ไหน
<laughs> จำบ้านไม่ได้แล้ว วันนี้เหนื่อยไหมฝ้าย
เหนื่อยค่ะพี่จัน
มีรางวัลให้ฝ้ายสำหรับคนเหนื่อย เป็นไงบ้าง แน่นไหม
แน่น
นี่คือจุกๆเลยนะ ตอนแรกจะว่าจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์แต่พฤติกรรมของเราอ่ะ ถ้าเรายังฝืนไปกินบุฟเฟ่ต์เราจะเน้นคุ้ม คุ้มกับเงินแต่ไม่คุ้มกับร่างกายเรา
ค่ะ
เห็นไหมคุ้มไหม เมื่อกี้เนี้ยเหนื่อยแทบตาย
อืม
ถ้าเกิดไปกินบุฟเฟ่ต์เละๆไม่ได้ เห็นแล้วรู้สึกไงบ้าง
น้ำตาจะไหล
เป็นของโปรดฝ้ายที่เมื่อกี้ฝ้ายพูดทั้งหมดเลยนะ ให้เขาหั่นหนาๆ เราจะได้กินแล้วรู้สึกฟิน
ใช่
ที่ผ่านมาฝ้ายฝ้ายกินอาหารกี่มื้อครับ
สี่มื้อ
คน diet ชอบคิดว่าเราจะกินอาหารมื้อเดียวสองมื้อ
<laughs> ถูกค่ะ
นี่ diet กินทั้งสี่มื้อ น้ำหนักลงมากี่โล
สิบค่ะ
เดือนนิดๆสี่มื้อลดไปสิบโลมื้อ
และจุกๆทุกมื้อ
จุกๆ เพราะว่าจันให้กินไก่แน่นๆ
ข้าวสองทัพพี
แล้วก็ให้กินข้าวไม่ให้ตัดแป้ง การทำแบบนี้ทำให้ระบบเผาผลาญเราไม่พัง ถ้าเราอดอาหารมันจะลดได้ช่วงแรก และมันจะ yoyo effect คนชอบหักดิบชอบกินน้อยๆ ออกกำลังกายหนักๆ เราเน้นยังกินได้เต็มที่อยู่
ตอนแรกก็เข้าใจแบบนั้น แต่วันแรกที่เจอพี่จะพูดกับฝ้ายเลยว่าจะทำไงก็ได้ให้ลดและใช้ชีวิตได้ตลอดชีวิต
อืม
แล้วมันก็ลดจริงๆพี่จันอิ่มแบบอิ่มแบบจุกนะใช่
ครับผม นะ สำหรับสาวๆที่กลัวแป้งนะ ตอนแรกฝ้ายก็กลัวแป้ง ตอนนี้เจอข้าวมื้อละสองทัพพีมายิมอาทิตย์ละประมาณแค่สามวันเอง
อืม <chuckles>
cardio เองที่บ้านนะครับ วันละสามสิบนาทีอยู่
ใช่
ตอนนี้เป็นโจทย์เท่านี้อยู่ ฟินไหม
ฟินค่ะ
เออ พี่จันคุยเอาไว้แล้วครับ ว่ากินเสร็จแล้วฝ้ายก็ล้างจานตามจำนวนยอดตรงนี้
กินให้คุ้ม
<laughs> กินถึงดอกไม้เลยเหรอ?
<chuckles>